อดิศักดิ์กานูนะครับจะรับหน้าที่เปิดลูกฟรีคิกจังหวะนี้ อดิศักดิ์กานูเปิด โด่งๆขึ้นมาเข้ามือของบุญเกียรติวงศาแจ่มรับไว้ได้จะออกบอลเร็วได้ไหมยังไปไม่ได้นะครับ ความสามารถเฉพาะตัวก็เยอะนะครับ ฟาวเชสวันนี้ก็เจองานหนักเลยนะครับต้องประกบทางด้านของดานิโลโลเปสแล้วอดิศักดิ์กานูพาบอลขึ้นมาอย่างให้โลเปสได้โลเปสสลัดหนีได้ไหม ยังไปได้โลเปสมองแล้วก้มส่องแต่ว่าบอลเนี่ยข้ามคานออกไปคืนกลับมาให้เอกลาภตักไปทางขวาสุดให้ธีรศักดิ์วิ่งไปยังได้อยู่ธีรศักดิ์มองมองยังไม่เปิดคืนกลับมาให้ดักลาสวิ่งกลับลายมาสำหรับธีรศักดิ์ ยังเซตได้อยู่จะเป็นเกมบุกของเจ้าบ้านกนกพลมองแล้วส่องด้วยซ้ายบอลเนี่ยบดออกข้างไป ขันสมบุญสุปรารถนะครับและผู้ประเมินผู้ตัดสินนิพนธ์ละวังเหตุ ขออภัยด้วยนะครับที่อ่านช้านะครับ เอาแล้วปล่อยบอลมา ศิริชัยทางขวานี่เติมมาแล้วธีรศักดิ์มองมองแล้วเปิดด้วยขวาถึงดักลาสไหม ยังเป็น ทางด้านของโจเอลเฮนรี่นะครับที่ยังมงสกัด สากายยังมงสกัดออกมาได้ โคเน่ สกิดบอลไปต่อทางด้านของธนัท กลับมาที่โคเน่ ยัดเข้ากลางมาสุภกิจ สุภกิจพลิกแล้วสองด้วยขวาบอลเนี่ยไป ไปทางด้านของทัศยศักดิ์ไกลเต็มๆลงไปนอนเลยครับล้มทั้งยืนเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้เองก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะครับแล้วมาดูลูกเตะมุมของทีมเยือนจังหวะนี้สกายมงออกมา ถึงบอลก่อนแล้วจะเป็นลูก สวนกลับของราชนาวีเล่นชุสนะเล่นกับทางด้านสิริชัยจะไปเองสิริชัยยังผ่านมาได้แล้วผู้สินเป่าฟาวเลยไปสกิดใส่สิริชัยมัสบูงอ ไฟไหม้เหรอครับ อ๋อแอดมินเห็นแล้วครับตอนนี้กำลังแจ้งทีมงานอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับ อ่าช่างเป็นแฟนบอลที่สังเกตด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้ววิสรุตโยนเข้ามาให้กนกพลได้โขกแต่บอลเนี่ยยังเหินครับเสียเหลี่ยมทางด้านของฟาวเชส คืนกลับมาบุญเกียรติเตะเปิดเกมขึ้นมา ดักลาดได้ไหมยังได้อยู่แล้วออกไปซ้ายสุดเลยปล่อยมาให้กับสิริชัยภูมิพัฒน์สิริชัยโดนกับอันโตนิโอแวซูล่าสิริชัยสับขาสิริชัยไปซ้ายลากจี้เปิดเข้ามา ยัง มาดูลูกเตะมุมของเจ้าบ้านราชนาวี เตะมุมมา ยังเป็นโลเปสที่มงเคียวมาแล้วก็อดิศักดิ์จะ เล่นแต่ว่ายังไม่พ้นขีดอะไร ชุสนะได้ส่องแต่ว่าไปฉลับผู้เล่นของศุลกากร เปิดขนานมาอดิศักดิ์โดนชนหลังผู้สินไม่ว่าอะไรเป็น tackle นะครับ เอกลาปากไปทางซ้ายแม่นด้วยครับสีชัยเอาบอลลงนิ่มสีชัยไปเองแล้วมีวิสรุตเติมซ้ายไปวิสรุตดวลกับอันโตนิโอเปิดมาก็ยังติดทางด้านของโจเฮนลี่แล้วผู้ช่วยผู้สินนี่ยก สิริชัยภูมิพัฒน์เปิดลูกเตะมุมเข้ามา ออกมาไกลเลยนะครับแล้วได้หม่งแต่ว่าเบาเกินไปครับสำหรับริโก้ฟอลเชสครับ วิสรุตยังหม่งออกมา ชุสนะเล่นกับสิทธิชัยออกมาทางขวากนกพลสั้นๆกับดักลาสแล้วเตะเปิดขึ้นมาเลยกนกพลนะครับสปีดขึ้นมาเอาบอลกนกพลพาบอลจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษยิงด้วยสายบอลโค้งแต่ว่าโค้งไม่พอ เข้าใช่ไหมพี่ ครับก็กลับมาแข่งขันกันต่อนะครับ เนื่องจากว่าไฟฟ้าที่สนามเนี่ย เกิดเหตุสุดวิสัยนะครับดับลง เนื่องจากว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ก็ โอเคไหมพี่ อ่าแล้วมาดูเกมกันต่อนะครับกนกพลนุ้นรุ่งเรืองได้บอลจี้ในกรอบเขตโทษแล้วปาดเข้ามาเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ของเจ้าบ้านราชนาวี แปลกๆยังได้ไหมยังไม่ได้ผู้สินไม่ว่าอะไรแล้วเป็นเกมสวนกลับของเจ้าบ้านราชนาวี เอาละครับกนกพลนุ้นรุ่งเรืองกนกพล มองแล้วให้มาดักลาดเบิ้ลเร็วทันทีให้ชุสนะหลุดขึ้นมาเอาละครับชุสนะนำคณิตสอนชุสนะล็อกหนึ่งทีมแต่ว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับจับคู่กับทางด้านของกัวกูเฮนรี่โจเอลนะครับ โคเน่เล่นกับธนัท ธนัทคืนกลับมาให้โคเน่โคเน่ คืนกลับมาให้ธนัทหินธนัทแหวกเข้ามาแล้วผู้สินชี้เป็นจุดโทษทันทีเลยครับ ซึ่งบุญเกียรติก็บอกว่าขาเนี่ยอยู่ที่เส้นแล้วนะครับ ผู้สินให้สัญญาณดานิโล ยิงด้วยขวาแล้วเรียบร้อยครับผ่านมือบุญเกียรติวงศาแจ่มทำให้ทางด้านเล่นกับธีรศักดิ์ ชิงหนึ่งสองสวยงามนะครับ แล้วเล่นแล้วดักลาดให้ศรีชัยถึงไหมมาแล้วครับศรีชัยภูมิพัฒน์ศรีชัยติดเครื่องมาดวลกับแวสุล่าศรีชัยยังได้อยู่ศรีชัยเข้ากลางมาศรีชัยมัสบุงช้าไปไหมแล้วเป็นโคเน่ที่ยังมาตัดไว้ได้ไม่ดีโดนฉกออกไปได้ แล้วเข้าหนักเหมือนกันผู้สินไม่ว่าอะไรแต่ลงไปนอนแล้วครับ ทางด้านของสลันยูจะเป็นเกมบุกราชนาวีสิทธิชัยเปิดเข้ามาถึงดักราดได้ยิงไว้ขวาเรียบร้อยเป็นสองประตูต่อหนึ่งของเจ้าบ้าน เข้าบอลเมื่อสักครู่นี้นี่เล่นไม่ไหวเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ มาดูเกมกันต่อชุสนะได้บอลมองแล้วมองยังยังไม่ให้จะส่องเองไหมออกมาขวาแต่ว่า ให้ห่างตัวไปเยอะครับ กระโดดฟรีคิกนะครับ ของเจ้าบ้านราชนาวี คนที่ยิงฟรีคิกได้ดีก็มีชุสนะนะครับ รวมไปถึงวิสรุตพันนาศรีนะครับ เป็นวิสรุตยิงด้วยซ้ายบอลเหินออกไป เป็นสิริชัยนะครับมาเบียดแย่งไว้ได้แล้วชุสนะ ชุสนะให้ไวมาแต่ดักลาก็จับบอลไม่ดีบอลก็ยังเลยมา อ่าแล้วไม่ออกด้วยครับโอ้โหไปห่วงบอลนะวิสรุตโดนโคเน่ฉกไป ขึ้นมาทางเจมองแล้วเปิดด้วยขวาโดนโฉบมาได้ลุ้นเลยของเจ้าอ่าทีมเยือนอันโตนิโอวาซูล่า มาอดิศักดิ์ช้าไปแล้วโดนชุสนะเข้ามาแล้วบอลยังอยู่ที่เจ้าบ้านชุสนะอะไรครับมีทางขวาสุดเนี่ยมีกนกพลเติมไปแล้วชุสนะให้มาทางขวา เฮลลี่ดวลกับกนกพลเข้าซ้ายคืนกลับมาให้ดักหลาคืนกลับมาทีทีหนึ่งชุสนะส่องด้วยขวาบอลเนี่ยเบาแล้วก็เอยัดเข้ากลางมาให้โลเปแล้วโดน ทางด้านของซาไกสกิดออกไปโคเน่ออกไปซ้ายก็โดน สกัดจากด้านหลังเนี่ย ไปทางซ้าย พงศิน ให้กับสุรเดชสุรเดชมองแล้วตักด้วยขวาเข้ามือบุญยเกียรติออกบอลไว้ทันทีอ่ะทุ่มเข้ามาเฮลลี่ เข้ากลางให้อดิศักดิ์ อดิศักดิ์แต่ขวาเนี่ยมีอยู่ว่างนะครับ เป็นสุรเดชนะครับ จอนาตาอ่าขออภัยนะครับเป็นอันโตนิโอนะครับ แล้วสุรเดชวนมาสุรเดชเปิดด้วยขวา ได้โขก ไปแล้วเข้ากลางมาสกายยังสกัดออกมาแล้วมาเข้าทางดักราดดักลาดจับบอลไม่ดีซีโรมเบิ้ลต่อ คมศิล จะให้ยังไม่ให้ออกไปทางซ้าย แล้วหลบมาได้สำหรับเจเปิดเข้ามายังปัดปลายมือไปได้ครับสำหรับ สีชาเป็นคณินเปิดเข้ามากระโดนสีลมนะครับมงสกัดทิ้งออกมาศรีชัย ธีรศักดิ์ ธีรศักดิ์ยังไม่ให้ให้มาสิทธิชัยเกือบยังแต่บอลได้อยู่พาแหวกมาเองสิทธิชัยเปิดมาก็ยังไม่มีใคร ธีรศักดิ์ตักมา ดักลัดเก็บได้แล้ว รอเพื่อนก็โยนกลับตักขึ้นไปใหม่ครับทางขวาอ่าแล้วครับคณินเกตแก้วได้บอลในกรอบเขตโทษตักขึ้นมาดักหลาได้โขกเป็นสามประตูต่อหนึ่งของเจ้าบ้าน โอ้โหตักกันไปตักกันมาครับ ช่วยแล้วเป็นเอกลาภ เล่นกับสิทธิชัย สิทธิชัยขวาว่างขวาสุดว่างให้มาแม่นไหมโอ้ยบอลเลยข้ามศีรษะทางด้านของสุรเดชไปถึงธีรศักดิ์คืนกลับมาคณินเอาอีกแล้วคณินมองแล้วสิริชัยได้ยิงด้วยขวาโอ้โห สกายเปิดขึ้นมาดักลาสพัก พักแล้วยังเอาตัวรอดได้คืนกลับมาให้สิทธิชัยออกไปขวาเกือบเกือบพ้นตัวคณิน เล่นกับสิทธิชัยทางขวานี่เติมไปแล้วธีรศักดิ์แล้วคณินหลุดมาคณินยังไม่คณิน ยังไม่ได้ยังเป็นเกมบุกของเจ้าบ้านอยู่ ออกไปซ้ายสุดเลยวิสรุตให้สิทธิชัยมาสมุงอสิทธิชัยมองมองแล้วเปิดด้วยขวาเข้ามาสิทธิชัยภูมิพันธ์อยู่โอ้ยเป็นสี่ต่อหนึ่งของเจ้าบ้านราชนาวี เอาจนได้ครับสิทธิชัยภูมิพัฒน์นะครับน้องแบงค์เล่นเล่นกับ ปรมัตออกไปซ้ายสุดให้สุรเดช สุภกิจสุภกิจจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษได้ดวลกับธีรศักดิ์แล้วไม่ผ่านโฟเชส สิทธิชัยสกัดไปเข้าทางโคเน่ ไหลมาได้ยิง ลูกยิงของเดียวเอกลาภสุด สุดขาไปแล้วครับแล้วจะเป็นเกมสวนกลับของทีมเยือน ขวาสุดนี้เติมไปแล้วนะครับปรมัต ให้กับ สุรเดชคืนกลับมาปรมัตปรมัตมองแล้วเปิดด้วยซ้ายปภวิทย์ยังมงสกัดทิ้งออกไปได้ เฮนรี่นะครับที่เก็บบอลได้ตักไปให้สุรเดช ยังไม่ผ่านธีรศักดิ์แล้วบอลไม่ออกด้วยธีรศักดิ์จะขึ้นมาทางขวามีดักลาสขอบอลอยู่ให้มาที่ดักลาส ดักลาสบอกรอแป๊บหนึ่งแล้วตักมาชุดสนาไม่ถึง ไอโลเปสเก็บได้ไหมยังเป็นสาไก่ที่ตามมารับผิดชอบได้งานนี้แล้ว ยังได้บอลอยู่ ออกทางขวามาสุเดชให้เจเจดวลกับปภวิทย์เจ จองจินลี่วนสองทีจะไปปภวิทย์หวดเลยแล้วยังไปได้เจโยนมาขวามาถึงปอลมัดยิงด้วยซ้ายยังยังยังเป็นเกมบุกของทีมเยือนศุลกากรโคเน่ โคเน่มองมาเล่นกับชนินทร์โยนตักขึ้นมาโลเปสพักหนึ่งทีบอลอยู่ที่โคเน่ซ้ายสุดว่างปอลมัดตักด้วยซ้ายขึ้นมาไม่ถึงสุภกิจยังเป็นผู้เล่นราชนาวีครับมงเคียวมาได้แล้วผู้สินนะครับ